สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ Sarun Chantapalaboon ครับ ทุกครั้งที่พบกันเราก็จะมีสาระปนบันเทิงมาฝากนะครับ วันนี้นำสาระในเรื่องของการชมเชยและการตำหนิคนรอบข้างมาฝากกันครับ คนรอบข้างนี่ก็หมายถึงลูกน้องเราบ้างก็ได้นะครับ หมายถึงลูกหลานเราบ้างก็ได้นะ บางทีเราเห็นลูกน้องเรา ทำงานได้ดี ลูกหลานเราทำงานได้ดี ทำอะไรได้ดีนะครับ บางวันเราก็เห็นลูกหลานเราทำงานทำคะแนนได้ไม่ดี ลูกน้องเราทำงานได้ไม่ดีใช่ไหมครับ เราก็ ทำไงดีล่ะ ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติ เราจะมีสูตรอย่างนี้ครับ ทำไม่ดีต้องติซะหน่อย นะครับ เราจะโดยธรรมชาติเราจะจับผิดเก่งนะ ต้องติซะหน่อย จะได้ไม่ทำผิดซ้ำ แต่ทำดีแล้วก็ อย่าไปชมมากเลยนะฮะเดี๋ยวจะเหลิง อันนี้คือธรรมชาตินะธรรมชาติของเราชอบติคนอื่น และไม่ค่อยชมคนอื่น นะครับ สูตรหนึ่ง สูตรสองคือ เห็นคนเขาบอกว่าตามธรรมชาติเนี่ยไม่ดีนะ เขาบอกว่า โดยทฤษฎีทางจิตวิทยาแล้วเนี่ย ติไป ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกมีแต่เจ็บช้ำน้ำใจ มีแต่การปกป้องตัวเองนะครับ แล้วก็เสียน้ำจิตน้ำใจ เสียกำลังใจ เสียความมั่นใจ ดังนั้นอย่าไปติ นะ ถ้าทำได้นะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเห็นใครเขาทำดีเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวเหลิงนะชมไปเลย นะนี่ก็เป็นแนวทางที่เราพยายามจะฝืนธรรมชาติ ปรากฏว่าสองแนวนี้เอาอะไรดีล่ะ ตัดมาอีกทีหนึ่ง ในความเป็นจริง เพราะเราเคยเจอประสบอย่างนี้ไหมครับ พอชมเชยใครอะไรไปแล้วในวันนี้ วันรุ่งขึ้น ปรากฏว่า ผลงานกลับตกลง ในทางตรงกันข้าม เห็นใครเขาทำอะไรไม่ดี นะครับ เราตำหนิติเตียน วันรุ่งขึ้น เฮ้ย ทุกอย่างมันดีขึ้นเว้ยเขามีการพัฒนาเว้ย ดังนั้น ดูเหมือนกับว่า การทำตามคำแนะนำ ที่ว่า ชมเยอะๆ ติน้อยๆ หรือไม่ติเลยเนี่ย ไม่ใช่แล้วสิ ใช่ไหมครับ เพราะชมทีไร วันต่อมาไม่ดี ไม่ดีเท่าวันชม ติทีไร วันต่อมาเฮ้ย ดีกว่าวันที่ติดีขึ้น เรามาทำความเข้าใจตรงนี้กันครับ แต่ขออนุญาตให้คำตอบก่อนเลย สำหรับคนที่อยากดูคลิปแล้วอยากจบเร็วนะครับว่า ชมต่อเถอะครับ ยังไงก็ยังดีกว่าไม่ชม แล้วติต่อแล้วหยุดยั้งหรือหยุดการตินะครับ เพราะยังไงก็ส่งผลไม่ดี นะฮะแต่ที่เราเจอการชมแล้วดีน้อยลง หรือติแล้วดีมากขึ้น อันนั้นเป็นผลจากพฤติกรรม ผลในเชิงสถิติ นะฮะซึ่งเราเรียกว่าในทางสถิติเนี่ยมีชื่อว่า regression to the mean คือการถดถอยเข้าหาค่าเฉลี่ย นะครับ อ้าวล่ะครับ ใครที่ต้องการคำตอบได้แล้วนะครับ ก็หยุดคลิปนี้แล้วก็ไปดูคลิปอื่นต่อได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เชื่อหรือยังอยากจะฟังรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะมีตัวอย่างเพิ่มเติมก็อยู่ต่อด้วยกันอีกนิดนึงนะครับเอาล่ะ regression to the mean มันคืออะไร ผมจะขออนุญาตอธิบายตรงนี้ซะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อมโยงกับการชมและการติกัน พูดถึง mean นะคือค่าเฉลี่ย เราก็นึกถึง bell curve ใช่ไหมฮะไอ้ curve รูประฆังนะฮะ ผมก็พยายามที่จะไปหา prop ครับว่าเอ๊ะเราจะหา bell curve ได้ที่ไหนนะ <coughs> ใครที่ดูใน Facebook ก็คงจะเห็นนะ ผมไปหาโขดหินหนึ่งที่มันคล้ายๆ bell curve แล้วก็มาอธิบายนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเท่าอันนี้ครับ อันนี้ bell ของจริงเลยครับ ไม่ได้เอามาจากบ้านนะครับ เมื่อกี้มันแขวนอยู่บนนี้ เราไปขออนุญาตพนักงานเขาเอามาใช้ในการอธิบายนะครับ เอาล่ะ bell curve นี่ก็ <coughs> เป็น ความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นมากที่สุดเลย เกิดขึ้นบ่อยๆเลย ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พนักงานของเรานะฮะสมมุติว่ามีคะแนนเต็ม ในการทำงานนะฮะมี0ถึง10นี่เป็นแกนนอนนะครับ ตรงนี้ก็0นะฮะตรงปลายนิ้วนี่นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างเนี้ย พนักงานเราจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่7นะครับ นั่นคือ เดินไปเดินมามองซ้ายมองขวาก็เห็นพนักงานเราทำอะไรได้คะแนนอยู่ที่7 7 7 7 7นะฮะ นานๆก็ไม่ได้7ทุกครั้งใช่ไหม นานๆทีก็เห็นสัก6ก็มีเหมือนกัน6ก็ขยับแบบนี้หน่อยเห็นว่าตำแหน่งก็เตี้ยลงมานะฮะ แล้วบางทีก็เห็น5ก็มีเหมือนกัน นานทีก็เห็นมี4บ้างเหมือนกัน นี่อันนี้นานน้อยๆเกิดขึ้น ในทางตรงกันข้าม บางทีก็เห็นเขาดีขึ้นนะดีขึ้นกว่า7นะบางทีก็เป็น8 8ก็ไปอยู่แถวนี้นะฮะ9นานๆทีก็เห็น9นานๆทีเลยเห็น10นะเตี้ยนิดเดียวเลยนะนี่คือ bell curve คือการกระจายตัว นะฮะในทางสถิตินะครับ ทีนี้ เรามาดู regression to the mean กันก่อน นี่คือสภาวะที่ยังไม่มีการชมและไม่มีการติกันเลยนะ วันที่1นะสมมติวันแรกเลยวันที่1นะครับ เราเห็นพนักงานเราทำงานได้7ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยเราคงเฉยๆนะเห็นก็ทำตามปกติเราคงไม่ชมเราคงไม่ตินะฮะก็ผ่านไป วันที่2นะฮะปรากฏว่าเดินไปเดินมาโอ้โหเห็นผมทำงานได้10เลย จาก7นะฮะ ปกติทำ7นะวันนี้ซัดเข้ามา10เลย10นี่มันก็เกิดขึ้นได้นะแต่น้อยนะนานทีปีหนนะฮะมันอาจจะเกิดขึ้นโอ้วันนั้นผมฉลาดมากผมกินไข่ไป3ฟองโปรตีนเต็มหัวนะครับโอ้สภาวะสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยเพื่อนฝูงมันลงล็อกไปหมดลูกของลูกค้าจังหวะจากคนนะ10นะ ยอดเยี่ยมเลย ปรากฏว่า ไม่เกี่ยวกับการชมและการตินะเอาตามธรรมชาติเลยนะครับ วันรุ่งขึ้นวันที่3นะ คิดว่าจะเจอผม ทำงานประมาณไหนครับ10อีกไหมโอกาสเกิดขึ้นน้อยนะทุกอย่างมันต้องลงตัวเลยนะปัจจัยทุกอย่างมันต้องคลิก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 เลยนะ โอกาสเกิดขึ้นนิดเดียว โอกาสที่จะเกิดมากที่สุดคือเท่าไหร่ครับ คือ7ดังนั้นวันที่3เนี่ยเป็นไปได้มากที่สุดเลยที่ผมจะ perform แค่7นะฮะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า regression to the mean คือการถดถอยเข้าหาค่าเฉลี่ย นะ วันต่อมาวันที่4ผมก็อาจจะ7อีก นะ จะเห็นอยู่บ่อยๆครับ7 10นี่นานๆที ในทางตรงกันข้ามครับ <coughs> วันที่ สมมติเดือนถัดมา วันที่1ผมเห็น นายสลันทำงานที่7อีกผมก็ไม่ชมอีก วันที่2ปรากฏว่าเห็นทำงานอยู่ที่4 4ตรงไหนฮะ7 6 5 4นี่นานๆเกิดขึ้นทีนะทุกอย่างมันไม่ลงตัวเลยครับนะฮะวันนั้นอาจจะแบบว่ามีอุบัติเหตุแต่เช้านะครับอาหารเช้าก็ไม่ได้กินนะฮะเพื่อนฝูงก็แบบว่าลูกค้าก็แบบคือทุกอย่างมันไม่ลงตัวไปหมดเลยก็เป็นไปได้ใช่ไหม performance ก็เลยแย่นะครับดังนั้น วันที่2เจอคะแนน4เข้าไป หัวหน้าก็ต้องตำหนิสิเอ้ยทำไมวันนี้มันแย่อย่างเงี้ยล่ะโน่นนี่นั่นนะครับติ ตำหนิติเตียน วันที่3อ้าวยังไม่ต้องตำหนิดีกว่าลืมไปเอาตามธรรมชาติก่อนนะฮะวันที่1ทำงานได้7ตรงนี้นะฮะวันที่2ทำงานได้4ตรงนี้นะครับนะฮะ วันที่3คิดว่าจะเจอผมทำงานอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ ความเป็นไปได้มากที่สุดคือ ที่7ใช่ไหมฮะเพราะมันเกิดขึ้นบ่อยๆมันเป็นค่าเฉลี่ยมันเป็นค่ามีน ดังนั้น วันที่3มีโอกาสที่เจอผมที่7อีกซึ่ง7ดีขึ้นกว่า4ไหมครับ ดีขึ้นใช่ไหมครับ นั้นสรุปว่าแม้ว่าจะไม่มีการชมไม่มีการตินะครับ เมื่อเหตุการณ์ผ่านไป คนจะเข้าค่าเฉลี่ยของตัวเอง เข้าค่ามีนของตัวเอง ซึ่งมีโอกาสเกิดได้มากที่สุดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเบี่ยงเบนไปจากมีนนะฮะเบี่ยงเบนไปจากค่ามาตรฐาน เช่นดีขึ้น นะฮะ ค่าสูงขึ้น แต่วันต่อมาก็จะกลับมาที่ค่ามาตรฐาน นี่คือ regression to the mean ถดถอยเข้าหาค่าเฉลี่ย เช่นเดียวกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คะแนนต่ำคะแนนตกนะครับ วันต่อมาหรือเวลาต่อมามีโอกาสมากที่สุดเลยว่า ผลงานนั้นจะดีขึ้น เพราะว่ามันจะถดถอยในเชิงบวกเข้าหาค่าเฉลี่ย นะฮะ อันนี้คือธรรมชาติของมัน ทั้งที่ไม่มีการชมและไม่มีการติ ก็จะเห็นได้ว่า ยังไงซะ ถ้าทำงานดี เวลาต่อมามันจะถดถอยเข้าไปหาค่าเฉลี่ย และเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำงานตกต่ำไปจากค่าเฉลี่ย โดยไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ เวลาต่อมามันจะ เพิ่มขึ้น มันจะดีขึ้นเพื่อเข้ามาหาค่าเฉลี่ย นะนี่คือ regression to the mean ดังนั้นครับ ถ้าเราไม่ตำหนิ ถ้าเราไม่ชมเชยนะครับ ยังไงเสีย เมื่อเราไม่แม้ว่าเราจะไม่ตำหนิ นะครับ ลูกน้องเราเขาก็จะทำงานดีขึ้นในวันถัดมา ในเวลาถัดมา แม้ว่าจะไม่ชมเชย ลูกน้องเราก็จะทำงานตกลง แย่ลง เข้าไปหาค่าเฉลี่ย ทั้งนั้นที่เราไม่ทำอะไรเลย นะ นี่จึงเป็นภาพลวงตาครับดังนั้นอย่าไปคิดว่าชมแล้วเขาจะแย่ลง หรือติแล้วเขาจะดีขึ้น นะครับ เอาละ <coughs> ทีนี้ถ้ามีการชมอาจจะเกิดอย่างนี้ไหมครับ จากตัวอย่างเดิมเลยนะฮะ ของเดิมนั้นอยู่ที่ 7 วันที่ 2ทำงานไม่ดีทำงานได้ดีมากเลย มาที่ 10 เลย วันที่ 3 ถ้าไม่ชมเลยมันจะกลับไปที่ 7 แต่ถ้าชมมันอาจจะขยับมาที่ 8 นะฮะ เพราะการชมนั้นเนี่ยทำให้เขาหลุดจากค่าเฉลี่ยออกมาได้ เพราะการชมทำให้เขามีกำลังใจทำให้เขามีความมั่นใจในตัวเองทำให้เขามีความภาคภูมิใจทำให้เขามี performance ดีขึ้น ออกมาจากค่าเฉลี่ยที่เป็นอยู่ ดังนั้นการชมก็ยังดีอยู่ แม้ว่าชมแล้ว จะแย่กว่าวันที่ชมนะ วันที่ชม 10 นะครับ หลังจากวันที่ชมมาไม่ใช่ 7 แล้วครับ มาที่ 8 ครับ 8 ยังน้อยกว่า 10 แต่ก็ยังดีกว่า 7 ซึ่งไม่ชม โอเคไหมฮะในทางตรงกันข้ามฝั่งตำหนิครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งเจอเขาทำงานอยู่ที่ 4 นะถ้าไม่ติไม่อะไรเลย วันรุ่งขึ้นเขาก็จะมาที่ 7 แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดการตำหนิติเตียนกันเกิดขึ้น ไม่แน่ครับ เขาอาจจะมาอยู่ที่ 6 ก็ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า พอวันรุ่งขึ้นปกติจะทำงานอยู่ที่7แต่ไอ้คำตำหนิมันยังค้างคาอยู่ในหัวมันยังทำลายจิตใจมันยังบั่นทอนความมั่นใจนะมันทำให้เสียขวัญเสียกำลังใจมันทำให้หดหู่มันทำให้ใช้ศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มที่ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่ามันจะแย่ลงกว่าค่าเฉลี่ย นะ นั้นสรุปแล้ว ตำหนิติเตียนนะครับดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ ก็ไม่ดีเท่ากับไม่ตำหนิติเตียนซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของเขา นะครับนี่ก็ เป็นคำอธิบายที่ทำให้ทุกท่านคงเข้าใจมากขึ้นนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ เมื่อเห็นคนรอบข้างทำอะไรได้ดี ชมเชยครับ และผลของการชมนะครับอาจจะทำให้ไม่ดีเท่ากับวันที่ชมแต่ก็ยังดีกว่าไม่ชม ในทางตรงกันข้ามเมื่อเห็นคนรอบข้างเราทำอะไรไม่ดีนะครับ อย่าตำหนิติเตียนเขามากนักเลยครับ แม้ว่าการไม่ตำหนิติเตียน นะฮะจะทำให้เขาดีขึ้น แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าไม่ตำหนิแล้วเขาจะดีขึ้นกว่านั้นอีกนิดหนึ่ง นะครับ นำมาฝากกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ ลูกน้องนะครับลองดูสิครับมีตัวอย่างของลูกหลานด้วยได้ไหม เช่นคะแนนสอบนะครับ มีตัวอย่างของสามีภรรยา ได้ไหมนะฮะ ว่าจะมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในโอกาสหน้าในคลิปหน้าผมอาจจะ หาเวลาหาโอกาสในการที่จะมาอธิบายอีก2ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ ยินดีครับที่รับชมรับฟังโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ